บรมครูปู่ฤาษีตาไฟ ช่วยแล้ว กับผู้ที่มีฝ่ามือกากบาท ได้ฤทธิ์ตาที่สาม และ จะเป็นเช่นไร เมื่อนักพยากรณ์ที่มีฝ่ามือกากบาท ได้ฤทธิ์ตาที่สามในการพยากรณ์ ตอนที่สอง อย่าลืมนะครับเมื่อเข้าไปรับชมแล้วอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ และนี่ก็คือคลิปแห่งความเชื่อความศรัทธา โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เชิญรับชมได้เลยครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักนะวันนี้เราได้กลับมาพบกันอย่าง เช่นเคยนะครับ ซึ่งวันนี้ผมนั้นนะครับได้มีคลิปของผู้ที่มีฝ่ามือกากบาทนะครับสามารถที่จะติดต่อสื่อสาร กับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ อย่างเช่นบรมครูปู่ฤาษีตาไฟนะฮะ มาฝากท่านผู้ชมนะครับ ว่าจะเป็นนะ จริงหรือไม่ อย่างไรกันนะครับอย่างไรแล้วก่อนจะเข้ารับชมคลิปนั้น ฝากกดหัวใจกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ ผมอยากจะขอบอกทุกท่านว่าคลิปนี้นะครับ เป็นคลิปแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็เป็นเรื่องของผู้ที่มีฝ่ามือกากบาทนะครับ อย่างไรแล้วท่านใดที่เข้ามารับชมก็โปรดรับชมด้วย วิจารณญาณนะ เพราะเป็นความเชื่อความศรัทธาส่วนบุคคลนะครับ แต่ถ้าหากถามผมแล้ว ผมเชื่อนะครับ 100% เลยทีเดียวครับ อย่างไรแล้วอย่าเพิ่งเชื่อผม เข้าไปดูในคลิปนะฮะ ว่าจะเป็นเช่นไร เชิญรับชมเลยครับ การที่ บรมครูปู่ฤาษีตาไฟให้ฤทธิ์ตาที่สามสำหรับนักพยากรณ์ที่มีฝ่ามือกากบาทนะครับ แน่นอนที่สุดนะครับแต่กรณีถ้าเราเป็นนักพยากรณ์หรือเป็นหมอดูนะครับกรณีนี้เป็นกรณีสำคัญถ้าหากเราตั้งดวงชะตา ของผู้ที่ประสงค์นะครับอยากจะ รู้เรื่องราวของเขา ทั้งในอนาคตแล้วก็ในอดีตนะครับ แล้วก็ปัจจุบันนี้เป็นอย่างไรบ้าง ซึ่งการพยากรณ์นั้นนะครับก็ต้องอาศัยนะฮะ ประสบการณ์ตำรับตำรานะวิชาที่เรียนมานะครับที่ร่ำที่เรียนมาอยู่ในตำรับตำรานั้น เมื่อเราเปิดดวงชะตาแล้วก็จะสามารถอ่านออกมาได้ อย่างทันทีแต่ไม่ใช่ทุกคนนะครับกรณีบาง คนที่มีดวงชะตาที่ใหญ่กว่า หมอดูหรือว่านักพยากรณ์นั้น และแน่นอนที่สุดครับเมื่อ เขียนนะครับ ผังดวงนะครับขึ้นมาแล้วเมื่อเราอ่าน ก็จะปรากฏว่า สิ่งที่เขาต้องการจะรู้ไม่ได้ปรากฏอยู่ใน นะครับ ผังดวงของเขา แล้วเราจะอ่านอย่างไรจะพยากรณ์อย่างไรนะครับเมื่อมีตาที่สามก็จะแตกต่างนะครับกับหมอดูทั่วไปหรือว่านักพยากรณ์ทั่วไปโดยสิ้นเชิง หมายความว่าอย่างไรกันนะครับก็จะหมายความว่าจะมีนะฮะ ญาณอย่างรู้นะครับหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านได้มา บอกนะครับ มาทั้งการดลจิตดลใจหรือได้ยินเสียงก้องนะครับอยู่ใน หัวของเรานะฮะ โดยเฉพาะบริเวณตาที่สามระหว่างหว่างคิ้วนั้นก็จะมีการ เต้นนะครับตึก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 นะฮะก็จะรู้ว่าตอนนี้ มีญาณมีฌานนะฮะ ที่เราต้องการอยากจะรู้คำตอบ สิ่งนั้นจะปรากฏขึ้นไม่ว่าจะเป็น เสียงนะในรูปของเสียงก็ดีในรูปของภาพที่เกิดขึ้นก็ดีนะครับเห็นเป็นภาพทั้งชัด และเรือนรางนะฮะ แต่ทั้งสิ้นนะฮะก็จะทำให้เรานั้น ได้รู้เรื่องราวของสิ่งที่เขาปรารถนา จะรู้อย่างนั่นเองครับและนี่ก็คือ ตัวอย่าง รีวิวนะครับเล็กน้อยสำหรับนักพยากรณ์ตัวน้อยที่มีฝ่ามือกากบาทและได้ฤทธิ์ ตาที่สามโดยบรมครูปู่ฤาษีตาไฟนั้นนะครับคอย ช่วยเหลือนะครับ ส่วนจะเป็นอย่างไรนั้นนะเชิญรับชมนะ ใน คลิปรีวิว นี้นะครับถ้าปรารถนาจะพิสูจน์อยากดูดวงกับ นักพยากรณ์ ตัวน้อยและมีอายุน้อยคนนี้นะครับ ที่ได้ การช่วยเหลือจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือบรมครูปู่ฤาษีตาไฟ ก็ สามารถนะครับเข้าไปได้ใน Phoenixenzia Channel นะครับใน TikTok นะครับผม แล้วคุณก็จะรู้ว่าการพยากรณ์ ซึ่งเป็นชั่วโมงชั่วโมงนะครับสำหรับเรื่องราวของคนที่ไม่ รู้จักกันมาก่อนนะครับกลับมีความรอบรู้ ในสิ่งที่บางครั้งเจ้าของดวงชะตายังไม่รู้ถึงตัวเองนะครับว่าตัวเองนั้น เป็นอย่างนี้จริงๆหรอเมื่อได้คิดทบทวนก็จะรู้ว่า นี่มันเรานี่มัน คนรักของเราเป็นอย่างนี้นี่เองนี่เพื่อนของเรา เป็นอย่างนี้นี่เองเราคบกันมาตั้งนานแล้วเราทำไมไม่รู้จักกันเลยนะครับวันนี้ คุณสามารถที่จะ เปิดโลกทัศน์นะฮะแนวความคิด mindset ใหม่ๆได้แล้วใน Phoenixenzia นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดหัวใจกด Subscribe กดไลค์กดแชร์จะขอบคุณเป็นอย่างยิ่งและอีกทั้งคุณนั้นก็จะไม่พลาด คอนเทนต์หรือว่าคลิปดีๆนะครับที่เรานั้นจะนำเสนอคุณใน โอกาสถัดไป อย่างไรแล้วท่านใดที่เข้ามารับชมก็โปรดรับชมด้วย วิจารณญาณนะ เพราะเป็นความเชื่อความศรัทธาส่วนบุคคลนะครับนะฮะ ว่าจะเป็นเช่นไร เชิญรับชมเลยครับ
รีวิวไลฟ์สดดูดวงเปิดดวงชะตาของช่อง Phoenix Sincere โอ้จริงมากค่ะ คิดอะไรพูดตามนั้นเลยค่ะขนลุกอ่ะเพิ่งเข้ามาดูครั้งแรกเลย พี่ดูแม่นจริงค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ ตรงมากเลยค่ะ เข้ามาดูครั้งแรกตกใจเลย ตรงโคตระขอบคุณครับ no problem ค่ะพี่ จริงค่ะขนลุกเลย งานได้มาแต่นานๆมาที เป็นคนแรกเลยที่พูดถูกหมดทุกอย่างเรื่องครอบครัวทั้งเรื่องงาน โอ้ my god พี่ขอบคุณมาก ข่าวดี เขาดูดวงกับแม่หมอ2 วันเสร็จสังกัดที่ LA ติดต่อมากำลังจะเซ็นสัญญาสังกัดไม่ได้ใหญ่มาก แต่ก็เริ่มต้นได้ดี ต้องมาเอาของมูจากแม่หมอแล้วเว้ย ขอบคุณมากค่ะ ตรงมาก แม่นจนขนลุก ถูกค่ะ แม่นจนเพื่อนขำ ตรงค่ะ เรื่องครอบครัวเรื่องนิสัยตรงมากๆ ตรงมากค่ะ ตรงทุกอย่างเลย เธอรู้ได้ไงว่าฉันอยากได้รถ ฉันอุตส่าห์เก็บเงียบไม่บอกแม่กระทั่งพ่อขอบคุณนะคะ ปังมากแม่นมาก ขอบคุณมากๆเลยค่ะ รู้สึกมั่นใจขึ้นมากๆค่ะ ทักเรื่องนิสัยแม่นมาก เรื่องอดีตตรงมากค่ะ ขอบคุณเลิศมากค่ะ แม่นจนขนลุก แม่นเหมือนนั่งอยู่ในบ้านเดียวกัน <laughs> เพิ่มอีกรอบว่าแม่นเหมือนนั่งอยู่ในบ้านหลังเดียวกันจริงๆนะฮะขอบคุณมากครับ ตรงมากตรงแบบตรง ดูถูกกว่าเจ้าตัว โอ้ยรู้ได้ไงคะ ขนลุกแทนพี่วิก ละเอียดมากขอบคุณมากนะคะ ตรงมากค่ะทุกคน